ยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ ชาริสม่า 456 ชาแนล กับคำพยากรณ์ประจำเดือนกันยายน 2566 ค่ะ หวังว่าทุกท่านคงจะสบายดีทั้งกายและใจนะคะ ในเดือนนี้ค่ะจะมีการย้ายตำแหน่งของดวงดาวด้วยกันทั้งหมด 4 ดวง นั่นก็คือดาวเกต ดาวอาทิตย์ ดาวพุธ และดาวศุกร์ค่ะ ซึ่งดาวแต่ละดวงเนี่ยก็จะมีพลังงานเฉพาะของตัวเองอยู่แล้ว เช่น ดาวเกตก็คือเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ การเดินทางไกล เทคโนโลยี ดาวอาทิตย์คือความโดดเด่น ความเป็นผู้นำ ความมีเกียรติยศชื่อเสียง ดาวพุธคือเรื่องของการสื่อสาร และดาวศุกร์จะเป็นเรื่องของความรักและการเงินค่ะ นอกจากนี้ดาวทั้ง 4 ดวงยังส่งผลกับแต่ละลัคนาราศีแตกต่างกันออกไปด้วยค่ะ ซึ่งชาจะพูดถึงรายละเอียดของดาวแต่ละดวงเป็นลำดับต่อไป และคำพยากรณ์นี้เป็นเพียงภาพรวมคร่าวๆเท่านั้น จะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นเรื่องปกติ ขอให้ทุกท่านรับฟังเพื่อความบันเทิงและเป็นแนวทางเท่านั้นค่ะ ถือว่าเข้ามารับฟังและรับพลังงานดีๆจากช่องของเราก็แล้วกันนะคะ สำหรับลัคนาราศีกรกฎนะคะ ในเดือนนี้ดาวดวงแรกที่จะย้ายก็คือ ดาวเกตหรือว่าหมายเลข9ของเราค่ะ ตั้งแต่วันที่ 9 กันยายนไปจนถึงวันที่ 4 พฤศจิกายนเลยนะคะ จะโคจรเข้าสู่ตำแหน่งความเสียหายค่ะ ตรงนี้ผู้ฟังทุกท่านของชาฟังให้ดีๆนะคะ เพราะว่าช่วงนี้หากคุณค่ะได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องผิดศีลธรรมต่างๆแล้วเนี่ยนะคะ จะทำให้คุณเดือดร้อนเสียหายดวงซวยดวงตกได้ค่ะ หรือจะเรียกว่ากรรมติดจรวดเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ค่ะ คุณควรคิดดีทำดีอยู่ในศีลธรรมเข้าไว้ นะคะ แล้วก็ช่วงนี้ยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดีในการเดินทางไกลไปต่างประเทศสักเท่าไหร่ค่ะ ใครที่มีแพลนนะคะ จะไปทำธุรกิจติดต่ออะไรนะคะ ในช่วงนี้ค่ะ ถ้าเลื่อนได้นะคะ ถ้าสามารถที่จะเลื่อนได้ ให้เลื่อนไปก่อนค่ะ รอจนกว่าดาวจะย้ายตำแหน่งนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเลื่อนไม่ได้นะคะ ให้ปรึกษาซินแสหรือว่าดูดาวอื่นๆประกอบไปด้วยนะคะ เพื่อดูพลังงานโดยรวมนะคะ สำหรับบางคนนะคะ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ของคุณนะคะ อาจจะเสียหายได้นะคะ เช่นมือถือพัง โน้ตบุ๊กหล่นอะไรแบบนี้นะคะ มีโอกาสเป็นไปได้หมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็รอบคอบแล้วก็ระวังให้มากๆเลยนะคะ หลายคนค่ะบอกว่าเอ๊ะคุณชาแต่เราเนี่ยเป็นคนที่คิดดีทำดีอยู่แล้วนะไม่เคยผิดศีลเลยนะคะถือศีลข้อ5สวดมนต์นั่งสมาธิทำความดีตลอดแล้วแบบนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ ก็จะบอกว่าดีมากเลยนะคะสนับสนุนให้ทำต่อไปค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนดีนะคะคิดดีทำดีอยู่แล้วไม่เคยทำให้ใครเดือดร้อนนะคะไม่เคยโกงใครไม่เคยเบียดเบียนใครค่ะก็จะไม่ค่อยได้รับผลกระทบจากตรงนี้เท่าไหร่นะคะดีมากเลยค่ะ ลำดับต่อมานะคะดาวอาทิตย์หรือว่าหมายเลข1ค่ะ ย้ายตั้งแต่วันที่18กันยายนนะคะไปจนถึงวันที่18ตุลาคมนะคะก็คือ1เดือนเป๊ะๆเลย ดาวอาทิตย์หรือว่าหมายเลข1นะคะพลังงานหลักๆเลยคือความเป็นผู้นำมีอำนาจความโดดเด่น มีความรับผิดชอบแล้วก็เป็นคนที่มีความเด็ดขาดค่ะแล้วก็ยังเก่งและมีความสามารถอีกด้วยนะคะ แถมยังเป็นเจ้าบ้านการเงินของลัคนากรกฎด้วยค่ะ ในครั้งนี้นะคะจะโคจรเข้าสู่ตำแหน่งสังคมค่ะ ซึ่งแปลว่าช่วงนี้แหล่งที่มาของการเงินก็คือผู้คนนั่นเองค่ะการออกไปพบเจอผู้คนหมู่มากการเดินทางนะคะทั้งออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์ค่ะช่วงนี้บอกเลยว่านะคะ ที่ไหนมีคนที่นั่นมีเงินนะคะท่องไว้แบบนี้เลยบางคนนะคะจะได้เงินมาจากคนรู้จักญาติพี่น้องหุ้นส่วนนะคะอาจจะเป็นส่วนแบ่งผลกำไรหรือว่าปันผลรายปีรายเดือนอะไรแบบนี้นะคะอาจจะได้กำไรมากกว่าปกติค่ะเพราะฉะนั้นช่วงนี้นะคะท่องไว้ค่ะคนเท่ากับเงินยิ่งเจอคนเยอะเงินยิ่งเยอะค่ะ ต่อมาค่ะดาวพุธนะคะหรือว่าหมายเลข4ค่ะ จะย้ายตำแหน่งตั้งแต่วันที่28กันยายนนะคะไปจนถึงวันที่25ตุลาคมนะคะก็เกือบเกือบเดือนหนึ่ง ดาวพุธเนี่ยนะคะพลังงานหลักๆเลยก็คือการสื่อสารการติดต่อนะคะไม่ว่าจะเป็นการพูดการเจรจาเอกสารสัญญาต่างๆนะคะ ออนไลน์โซเชียลการขายการเปลี่ยนแปลงและการเดินทางนะคะ แล้วก็ยังเป็นเจ้าบ้านสังคมแล้วก็ความเสียหายของลัคนากรกฎด้วยค่ะ ในครั้งนี้นะคะโคจรเข้าสู่ตำแหน่งสังคมค่ะซึ่งเป็นเกษตรนะคะจะมีพลังงานค่อนข้างมากเลยทีเดียวค่ะ ช่วงนี้นะคะคุณก็จะได้พบปะผู้คนมากขึ้นแน่นอนนะคะแถมยังได้เดินทางเยอะอีกด้วย จะมีการติดต่อเจรจาสื่อสารค่อนข้างเยอะค่ะ ขอให้คุณเนี่ยนะคะมีความรอบคอบในทุกๆครั้งที่จะต้องพูดอะไรออกไปหรือว่าสื่อสารอะไรออกไปนะคะ เพราะว่าปริมาณของการที่คุณจะเจอผู้คนหรือว่าติดต่อเนี่ยมันจะเยอะมากๆเลยนะคะ อาจจะทำให้คุณตกหล่นนะคะ หรือว่าหลงลืมได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยความรอบคอบและมีสติในทุกๆครั้งสำคัญมากเลยค่ะ และคุณก็จะมีโอกาสได้รู้จักกับคนที่มีชื่อเสียงนะคะ หรือว่ามี power ในวงการที่คุณอยู่นะคะ เช่น คุณอาจจะได้รู้จักนักพูดบางคนนะคะ ซึ่งจะเป็น connection ดีๆ นำพาโอกาสดีๆ มาให้คุณนั่นเองนะคะ ทำให้คุณเนี่ยได้ไปต่อยอดทางธุรกิจในชีวิตนะคะ เกิดความก้าวหน้าขึ้นค่ะ และช่วงนี้นะคะ คุณก็จะเจอคนเยอะนะคะ อย่างที่บอกไปว่าจะเจอคนเยอะมากๆเลย แต่ก็อย่าไว้ใจใครง่ายๆนะคะ พลังงานของดวงดาวค่ะ มีอิทธิพลทำให้คุณเนี่ยอาจถูกหลอกถูกโกงได้นะคะ ก็คือเจ้าบ้านความเสียหายเข้าสู่ตำแหน่งสังคมนะคะ โดยเฉพาะคนที่คุณไว้ใจนะคะ ถึงแม้ทุกคนที่เข้าหาคุณเนี่ยนะคะ บางทีบางครั้งเนี่ยนะคะ อาจจะดูดีพูดดีเอาใจคุณนะคะ แล้วก็ทำดีกับคุณ แต่ก็ใช่ว่าทุกคนเนี่ยนะคะ จะมีเจตนาที่ดีกับคุณ เพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้คุณรู้จักมองคนให้ขาดอ่านคนให้เป็นนะคะ จะได้ไม่ถูกหลอกทำให้ผิดหวังเสียใจค่ะ และดาวดวงสุดท้ายที่จะย้ายในเดือนนี้นะคะ ก็คือดาวศุกร์หรือว่าหมายเลข6ค่ะ พลังงานของดาวศุกร์หลักๆเลยก็คือเรื่องความรักและการเงินนะคะ แล้วก็ยังเป็นเจ้าบ้านครอบครัว แล้วก็โชคลาภให้กับชาวลัคนากรกฎด้วยค่ะ จะโคจรเข้าสู่ตำแหน่งการเงินนะคะ ตั้งแต่วันที่ 28 กันยายนไปจนถึงวันที่ 3 พฤศจิกายนค่ะ ก็จะมีเกณฑ์ทำเงินได้จากทรัพย์สินชิ้นใหญ่นะคะ เช่นขายบ้านรถที่ดินได้หรือว่าของมีค่าได้นะคะ บางคนเนี่ยจะได้เงินนะคะ ได้ลาภจากครอบครัวนะคะ คุณพ่อคุณแม่หรือใครก็ตามเนี่ยนะคะ อาจจะให้ของขวัญชิ้นใหญ่กับคุณ เช่นยกบ้านให้นะคะ หรือว่ายกบริษัทให้นะคะ เป็นไปได้หมดเลยค่ะ อาจจะเป็นส่วนแบ่งมรดกเงินประกัน แล้วก็จะเป็นช่วงที่พลังงานของดาวเนี่ยส่งเสริมเรื่องการเงินเป็นอย่างมากเลยนะคะ ดีมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ให้คุณเนี่ยคิดดีทำดีแล้วก็ขยันเข้าไว้ค่ะ และช่วงนี้นะคะ เงินเนี่ยจะเข้ามาง่ายๆ ฟลุกๆค่ะ เหมือนลาภลอย แต่ก็จะออกไปได้ง่ายๆเช่นกันเลยนะคะ เพราะว่าพลังงานของดาวศุกร์เป็นอะไรที่ทำอะไรตามอำเภอใจค่ะ ทำอะไรแบบเพื่อความสุขของตัวเองนะคะ ไม่ได้คำนึงถึงสิ่งที่จะตามมาสักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณควรที่จะมีแผนการเงินที่ดีแล้วก็รัดกุมค่ะ อาจจะนำเงินนะคะที่ได้มาเนี่ยไปลงทุนนะคะ เปลี่ยนแปลงเงินนั้นเป็นทรัพย์สินที่จะเพิ่มพูนมูลค่า ให้คุณเนี่ยในอนาคตแทนที่จะเก็บเป็นเงินสดไว้นะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเวลาเราเก็บเป็นเงินสดไว้ใช่ไหมคะ มันออกง่ายค่ะ ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนเป็นหุ้น เปลี่ยนเป็นทองคำอย่างเงี้ยนะคะ เปลี่ยนเป็นบ้าน เปลี่ยนเป็นที่ดินอย่างเงี้ยนะคะ เราก็กว่าจะเอาออกมาใช้ใช่ไหมคะ มันก็ยาก มันก็จะมีขั้นตอนเพิ่มขึ้น ทำให้คุณเนี่ยนะคะ จะมีทรัพย์สินเพิ่มพูนค่ะ สรุปเลยนะคะ ก็ 1 นะคะ อย่ายุ่งกับเรื่องผิดศีลธรรมต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะคะ ช่วงนี้ให้คิดดีทำดีเข้าไว้นะคะ ท่องไว้นะคะ ศีลข้อ 5 ถ้าเกิดว่าคิดดีทำดีอยู่แล้วนะคะ ดีมากๆเลย ทำต่อไปนะคะ ชาสนับสนุนค่ะ และต่อมาค่ะ แหล่งที่มาการเงินของคุณก็คือ คนนะคะ ยิ่งเจอคนยิ่งออกไปเจอคนเนี่ย เงินยิ่งเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยท่องไว้ค่ะ ที่ไหนมีคนที่นั่นมีเงินนะคะ ช่วงนี้นะคะ คุณจะได้เจอคนที่ มีชื่อเสียงนะคะ หรือว่าใหญ่โตมีอิทธิพลอะไรอย่างนี้นะคะ เขาเหล่านั้นค่ะ จะนำพาโอกาสดีๆมาให้คุณ แต่ว่านะคะ ในขณะเดียวกันค่ะ ช่วงนี้ที่คุณจะได้พบเจอผู้คนมากมายนั้นนะคะ ให้ระวังนิดนึงนะคะ ไม่ใช่ทุกคนนะคะ ที่เข้ามาจะมีเจตนาที่ดีกับคุณนะคะ อันนี้ขอให้ทุกคนเนี่ยระวังจริงๆนะคะ รอบคอบมากๆค่ะ ดูคนให้ดีๆ แล้วก็ช่วงนี้นะคะ พลังงานการเงินของคุณเนี่ยนะคะ จากดาวศุกร์ดีมากๆเลยนะคะ เงินเนี่ยจะได้มาง่ายนะคะ ได้ทรัพย์สินชิ้นใหญ่นะคะ จะมีโชคลาภทางด้านการเงิน แต่ว่าอย่างที่บอกค่ะ มาง่ายออกง่ายนะคะ เพราะฉะนั้นวางแผนการเงินให้ดีนะคะ ทุกๆท่าน และนี่ก็เป็นคำทำนายประจำเดือนกันยายนนะคะ เป็นพลังงานโดยรวมค่ะ อาจจะไม่ครอบคลุมทุกๆเรื่อง เพราะว่าเดือนนี้นะคะ มีดาวย้ายเพียงแค่ 4 ดวงเท่านั้นค่ะ ก็จะเป็น 4 เรื่องเนาะ แต่ถ้าคุณอยากดูดวงในเรื่องอื่นๆนะคะ ที่ชายังไม่ได้พูดถึง ตอนนี้ชาก็มีสิ่งดีๆค่ะ มาแบ่งปัน เป็นโปรแกรมดูดวงผ่านทาง LINE แอดฟรีนะคะ เป็นเวลา 30 วัน โปรแกรมนี้เนี่ยนะคะ จะมีความแม่นยำสูงมากๆเลย คุณสามารถรับสิทธิ์ทดลองใช้งานฟรีได้ตามขั้นตอนดังนี้ค่ะ 1. แอดไลน์ไปที่ @ซินแส อย่าลืมใส่เครื่องหมายแอดนะคะ @ZINSAE แบบนี้นะคะ 2. ใส่รายละเอียดของคุณลงไปค่ะ ก็คือวันเดือนปีเกิดนะคะ และสิ่งที่จะทำให้ คำทำนายเนี่ยแม่นยำเข้าไปอีกก็คือเวลาเกิดของคุณค่ะ เพราะฉะนั้นใครที่ทราบเวลาเกิดนะคะ ใส่เข้าไปด้วยค่ะ 3 ค่ะ อันนี้สำคัญมากนะคะ เพื่อที่จะได้รับสิทธิ์ใช้งานฟรี 30 วัน ใส่โค้ดเชิญเข้าไปด้วยค่ะ นั่นก็คือ NANAT นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยลืมใส่โค้ดเชิญนะคะ คุณก็จะได้รับสิทธิ์ใช้งานฟรีเพียงแค่ 7 วันเท่านั้นค่ะ ขั้นตอนที่ 4 ค่ะ กดผูกดวงค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ คุณก็จะสามารถตรวจดวงชะตาของตนเองในเรื่องต่างๆได้แล้วค่ะ แถมเมื่อเวลามีดาวย้ายตำแหน่งนะคะ โปรแกรมเนี่ยก็จะแจ้งเตือนและมีคำทำนายที่เฉพาะเจาะจงสำหรับตัวคุณเลยค่ะ เหมือนมีซินแสมาอยู่ข้างๆกายตลอดเวลาเลยนะคะ ถ้าโปรแกรมเนี้ยมีประโยชน์กับคุณแล้วคุณใช้งานแล้วคุณรู้สึกว่าชอบเนี่ยนะคะ คุณสามารถเติมเงินเพื่อใช้งานต่อได้นะคะ เมื่อครบ 30 วันแล้ว จะมีแพ็กเกจและโปรโมชั่นดีๆมากมายเลยค่ะ แต่ถ้าคุณไม่อยากใช้ต่อก็ไม่ต้องกังวลไปนะคะ คุณสามารถลบโปรแกรมนี้ทิ้งได้เลยค่ะ หรือจะปล่อยไว้อย่างนั้นก็ได้นะคะ จะไม่มีการเรียกเก็บเงินเพิ่มใดๆ และไม่มีการขอข้อมูลที่เกี่ยวกับการเงินของคุณใดๆทั้งสิ้นนะคะ ตรงนี้สามารถสบายใจได้เลยค่ะ ก็อยากจะให้ทุกคนนะคะ ลองไปใช้งานดูค่ะ เพราะว่าความแม่นยำเนี่ยไม่แพ้หมอดูแม่นๆเลยนะคะ พูดไปจะหาว่าชาโม้ ลองไปพิสูจน์กันเองก็แล้วกันค่ะ ชอบไม่ชอบยังไงเนี่ยมาคอมเมนต์บอกชาด้วยนะคะ และชาก็ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้ค่ะ ขอให้ท่านผู้ฟังของชานะคะ สุขกายสบายใจร่ำรวยเงินทอง มีแต่โชคลาภและสิ่งดีๆเข้ามา และอย่าลืมคิดดีทำดีเพื่อดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ